สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อย ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อยนะคะ เขาได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพต่อเนื่อง หรือที่เรารู้จักกันว่า TSQP2 นั่นเองค่ะ ซึ่งโรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อยนะคะ ได้จัดการเรียนการสอนอย่างไร เราไปชมกันเลยค่ะ โครงการ TSQP2 นะคะ มีเครื่องมือสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนเนี่ย 6 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือ Q Coach ซึ่ง
ารถในการคิดด้านต่างๆของนักเรียน ขั้นที่ 2 การสร้างแรงบันดาลใจ เพื่อให้ตระหนักถึงความต้องการและความจำเป็นของสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัว ขั้นที่ 3 การวางแผนบูรณาการ โดยใช้ผลการประเมินก่อนเรียน การกำหนดกิจกรรม และการกำหนดวิธีการประเมินผลความสำเร็จ ขั้นที่ 4 เป็นการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ ทั้งการสืบค้น และการสรุปความรู้ ขั้นตอนที่ 5 การสะท้อนคิด เช่น การประเมินแบบ 360 องศา เพื่อสะท้อนความสามารถของนักเรียน โดยการประเมินตนเอง ประเมินเพื่อน และครูประเมิน ขั้นตอนสุดท้าย เป็นการชวนคิดต่อยอด โดยใช้กระบวนการออกแบบความคิด ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ไปต่อยอดสำหรับการคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนาในการดำเนินชีวิตต่อไป ภายใต้สถานการณ์โควิด 2019 โรงเรียนได้ปรับแผนการขยายผล Q Classroom ไปสู่ชั้นเรียนอื่น โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งได้รับ license จากโครงการ TSQP2 ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ รวมถึงสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ เช่น การใช้ DLTV หรือการใช้เทคโนโลยีอื่น ๆ ในการสนับสนุนการเรียนรู้
ค่ะจากการที่พวกหนูได้มาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะคะ มันทำให้พวกหนูมีความสุขและสนุกสนานไปกับมันนะคะ และอีกอย่างการมาศึกษานอกห้องเรียนนะคะ เป็นการศึกษาแบบใหม่นะคะ และการศึกษานอกห้องเรียนทำให้พวกหนูมีความคิดบรรเจิดนะคะ เช่น การที่พวกหนูไปพบเห็นตะไคร้ในหมู่บ้านนะคะ และช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีฝุ่น PM 2.5 นะคะ ก็เลยนำตะไคร้นะคะ มาทำเป็นแมสนะคะ
พวกผมเขาก็นำส้ม ตีนเน่าเนี่ยครับมาทำผลิตภัณฑ์ ดับกลิ่นรองเท้าครับ
ซึ่งจากการเรียนรู้นอกห้องเรียนนี้ทำให้หนูเป็นคนกล้าคิดกล้าทำและ มีการแก้ปัญหาค่ะ ซึ่งหนูได้นำไปเป็นผลิตภัณฑ์น้ำส้ม ซึ่งนำส้มที่ เสียหรือว่าขายไม่ได้แล้วมาแปรรูปเป็นน้ำส้มค่ะ
อนาคตต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราอ่อนนอกจากเราอ่อนที่จะได้ ความรู้ความสามารถในการ เรียนการสอนที่ทางครูประสิทธิ์ประสาทขึ้นแล้วนั้น ก็ให้เราอ่อนมีจริยธรรมคุณธรรม และ ยังเพื่อมีการ รักษาอนุรักษ์รักษาซึ่งศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีเอาไว้
ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อย ไม่หยุดที่จะพัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตหลังจากสำเร็จการศึกษา เพื่อพัฒนาตนเอง สังคม และประเทศชาติให้ดียิ่งขึ้นต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวจากโรงเรียนบ้านสันทรายคองน้อย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ